คนวันอาทิตย์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าโชคดีมีวาสนา คลิปนี้เป็นดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงคลิปทุกวันจันทร์ค่ะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องนะคะ ในการทำคลิปดูดวงฟรีแบบนี้ สามารถกดปุ่มของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์นะคะ หรือว่าส่งดาวให้ก็ได้ค่ะนะ สำหรับคนที่โสดนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะ ยังไม่มีใครเข้ามาแต่เดี๋ยวคุณจะได้เจอค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างนะ ถ้าอยู่กินกันช่วยเหลือกันนะคะ ได้สร้างธุรกิจร่วมกัน เป็นเพื่อนคู่คิดนะ คืออยู่ด้วยกันแล้วรวยนะคะ อาจจะรู้จักมาจากในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่ารู้จักทางโลกโซเชียลก็ได้นะ แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานเดียวกันกับคุณนะคะ แต่ถ้ามาจากโลกออนไลน์ก็เช็คแค่ว่าไม่ใช่มิจฉาชีพละกันนะ แค่นั้นเองนะคะ คนคนนี้จะมีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ หรือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะกำลังคบหาดูใจ มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ หรือเป็นการย้ายมาอยู่ร่วมกัน คือจริงๆสมัยนี้คนอาจจะไม่ได้ ครึ่งๆอะนะคะ อาจารย์ว่าการแต่งงานเนี่ย บางคนก็มองว่าเป็นกระดาษใบเดียว อยู่ก่อนก็ได้ไม่เสียหายนะคะ แต่ถ้าอยากจะจัดงานแต่ง อยากจะจดทะเบียนสมรส อันนี้ก็ แล้วแต่นะคะ แต่ว่าการย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็ถือว่าการตัดสินใจที่จะตกลงปรงใจนะ ก็ถือว่าเป็นคู่บุญคู่สร้างนะคะ โชคดีนะคะ มีวาสนาร่วมกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะ เป็นคนที่โอบอุ้มประคับประคองเรา ไม่ว่าเราจะงี่เง่างองแง หรือเราจะ เขาเรียกว่าสาดอารมณ์ไปขนาดไหน คือสุดท้ายแล้วคนคนนี้ก็จะอยู่กับเรานะ คือวันนี้ไพ่ของคนวันอาทิตย์ ต้องเรียกว่าโชคดีนะ มีวาสนาดี ทำบุญมาดี คือได้คู่ที่ศีลเสมอกัน อาจารย์ใช้คำว่าศีลเสมอกันนะ คือมันไม่ได้หมายความว่าทุกคู่เนี่ยที่เป็นคู่บุญต้องเข้าวัดเสมอไปนะคะ บางคนชอบใช้ชีวิตทางโลก แล้วไม่เบียดเบียนใครนะ สร้างธุรกิจนะ แล้วก็สร้างครอบครัวใหญ่ ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่า คืออยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่ามันคลิกอะ คือมันใช่หมด คือคู่ของคุณมันจะเป็นเหมือนกับทั้งเพื่อน ทั้งสามี ทั้งภรรยา ทั้งพี่ ทั้งน้อง คือเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน เป็นเพื่อนที่แฮงเอาท์ เป็นคนที่คอยนวดหลังให้คุณก่อนนอน คือเป็นหมอนวดด้วยนะ คือเป็นทุกอย่างจริงๆ ก็เลยต้องบอกว่าวันนี้จะมาเตือนสติคนวันอาทิตย์ที่ยังรู้สึกว่าบางทีดูแคลนคู่ของตัวเองหรือว่าไม่ได้ใส่ใจคู่ของตัวเองนะคะ คือคู่ของคุณอะแบบดีแล้ว คือเป็นคู่ที่แบบศีลเสมอกันแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เราว่าแบบเราไม่ถูกใจมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าคนเรามันไม่มี perfect หมดนะ เราก็เหมือนกันเราก็มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมคะ ดังนั้นพยายามประคับประคองชีวิตคู่อะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้อภัย คนเราอะอยู่นะ สมัยนี้หรอถึง 80 ก็เก่งแล้วไหมถึง 80 ก็เก่งแล้วเราจะไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนนะคะอยู่ด้วยกันก็ดูแลกันให้ดีนะทำดีไว้มีเมตตาต่อกันมากๆค่ะ